รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Everyday shopping.
เราเป็นภูมิแพ้ไซนัสจะมีอาการคัดจมูกอยู่ตลอด แล้วก็เวลาเจออากาศหนาวเนี่ย เราจะป่วยง่ายเป็นหวัดง่าย มีการพูดคุยกับน้องว่าเรามีอาการยังไงบ้าง ซึ่งน้องก็มีอาการเหมือนกัน ก่อนหน้านี้น้องมีทานอาหารเสริมตัวหนึ่งแล้วเขาดีขึ้น เขาก็แนะนำให้เราทาน เราก็ลองมาทานดูสักพักหนึ่ง อาการคัดจมูกของเราที่เคยเป็นอยู่ตลอดก็ดีขึ้น แล้วก็อาการเวลาเจออากาศเย็นเจอแอร์จะเป็นหวัดง่ายก็ดีขึ้น ก็เลยอยากแนะนำค่ะ ตัวนี้ค่ะอาหารเสริม BAZAME ONE แนะนำเลยค่ะว่าดีจริงๆ
สวัสดีครับผมกิติทองดำนะครับเป็นคนเกาะสมุยครับแล้วก็ผมก็เป็นคนที่ชอบปาร์ตี้บ่อยมากแล้วก็ได้ นอนดึกพักผ่อนน้อยนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ติดนอนดึกแต่พอเราไปปาร์ตี้มากลับมานอน มันก็เกิดอาการนอนไม่หลับหรือนอนหลับไม่ลึกนะครับก็ตื่นเช้ามาก็ต้องมาทำงานแบบงัวเงีย สมองไม่ค่อยจะสั่งงานนะครับแต่ผมมาเจอตัวนี้ครับ BAZAME ONE ครับ แฟนซื้อมาให้ทาน นะครับ ผมทานไป3 คืนนะครับผมรู้สึกว่าผมดีขึ้นมากเรื่องการนอนนะครับผมนอนหลับลึกขึ้นแล้วก็ถึงนอนน้อย 3-4 ชั่วโมงหรือ5 ชั่วโมง ก็ถือว่าเป็นการนอนหลับที่มีคุณภาพนะครับตื่นมาก็ไม่งัวเงียทำงานได้ปกติสมองสั่งงานดีนะครับผมขอบคุณมาก BAZAME ONE ครับ
Everyday shopping.